สำหรับ GULF ก็
โอเคเข้าเรื่อง
ประกาศงบออกมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าดีเลยเพราะว่างบ Q4 เนี่ยกำไรสุทธิเนี่ยอยู่ 8,900 ล้านนะครับซึ่งเป็นเลขที่ดีเพราะว่าโต 83% Year on Year แล้วก็ 22% Q on Q นะครับสูงกว่าที่เราคาด 10% ด้วยเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันมี Extra เข้ามา2ก้อนนะครับก้อนแรกเป็น FX Gain นะครับ400กว่าล้านแล้วก้อนที่2เนี่ยเป็น gain จาก Bargain Purchase นะครับก็คือไปซื้อกิจการโรงขยะมาแล้วเขาก็ ทางบัญชีเนี่ยก็ตีว่าซื้อมาได้ถูกกว่ามูลค่าจริงมันก็จะมี book ก้อนนี้เข้ามานะครับอีก520ล้านนะครับก็เลยทำให้ตัว Net Profit เนี่ยค่อนข้างดีซึ่งถ้าหากตรงนี้ไปนะครับมาดูตัว Core Operation Core Profit ก็อยู่ที่ประมาณสัก 7,900 นะครับ in line กับที่เราคาดการไว้นะครับแต่ก็ยังโต Year on Year Q on Q อยู่พอสมควรนะครับ ก็สิ่งที่ดีในไตรมาสนี้1คือถ้าดูจาก Top Line เนี่ยคือมันดีตั้งแต่ Top Line นะครับเพราะว่าทางโรงไฟฟ้าแก๊ส ตัวโรง IPP ของเขาเนี่ยทาง EGAT ก็มีการเรียกจ่ายไฟเพิ่มขึ้นนะครับก็เลยทำให้ตัว Top Line เนี่ยโตได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าสิ่งที่ Contribute ลงมาที่ Bottom Line เยอะๆนะครับส่วนใหญ่จะเป็นพวก ส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมแล้วก็ JV นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมาจาก3ส่วน1คือตัว Advance นะครับที่กำไร
อืม
Q4 ค่อนข้างดี ก็ Contribute เข้ามาทำให้โตได้ทั้ง
อืม
Year on Year Q on Q 2คือโรงไฟฟ้าหินกองนะครับอันนี้เข้ามาตั้งแต่ช่วง ต้นปี 2025 นะครับก็เลยทำให้ Year on Year เนี่ยโตอันนี้เข้ามา770 เมกนะครับ Contribute กำไรเข้ามาประมาณสัก700ล้าน แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นตัว Jackson นะครับที่ได้รับการปรับค่าไฟในช่วงกลางปีที่ผ่านมานะครับที่อเมริกาก็ตรงนี้ก็
อเมริกา อืม
Contribute เข้ามาอีกประมาณสัก ไตรมาสหนึ่งประมาณ 500-600 ล้าน นะครับก็มาทำให้ Bottom Line เนี่ยสามารถเติบโตได้นะครับนี่เป็นเรื่องของ Earnings สรุปก็คือออกมาค่อนข้างดีโตต่อเนื่องนะครับจากหลายๆส่วน ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะเป็นประเด็นนะครับคือเรื่องการจ่ายปันผลที่ก่อนหน้านี้เราเคย พูดไปแล้วหลังจากที่ Advance จ่าย Special Dividend ออกมานะครับแต่ว่าเมื่อวานที่ประกาศออกมาเนี่ยจ่ายเยอะกว่าที่คาดนะครับก็ตัวปันผลต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่ 3.25 บาท นะครับ
อืม
ก็ตรงนี้จะประกอบด้วย Dividend ปกติ 1.05 บาท นะครับก็จะใกล้ๆกับของปีที่แล้วที่จ่ายก็คือประมาณสักบาทหนึ่งแต่ว่าตัว
ของเดิม อืม
Special Dividend ที่เขาประกาศออกมาเนี่ย 2.20 บาท ซึ่ง แทบจะเรียกได้ว่าไอ้ปันผลพิเศษที่ได้จาก Advance เนี่ยแทบจะ
จ่ายออกเลย
จ่ายออกเลยใช่
อืม
คือ ดู ตัวจำนวนเงินแล้วค่อนข้างจะใกล้เคียงกันประมาณสัก 30,000 กว่าล้าน นะครับ
อืม
ก็คือจ่ายคืนให้ผู้ถือหุ้นเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คิดเป็น Payout Ratio 56% บน Net Profit นะครับซึ่ง Net Profit ของGULF ในปี 2025 เนี่ยมันมี Extra จากการควบรวม InTouch เข้ามาด้วย นะครับคืออยู่ที่ประมาณสัก 87,000 ตรงนี้เนี่ยมี Extra อยู่ประมาณสัก 56,000 นะครับแล้วก็ Core Profit อยู่ที่ประมาณสัก 29,000 เพราะงั้น Payout มันดูเหมือนจะ 56% ก็จริงแต่ความจริงถ้าดูเป็นจำนวนเงินเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ
อืม
แล้วก็คิดเป็น Yield ถ้าคิดบนราคาปัจจุบันจะอยู่ที่ประมาณสัก 5.3% แล้วก็ถ้าคิดบนราคาปิดของปี
อืม
2025 เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 7.8% นะครับก็คือโอเคราคาหุ้นมันขึ้นมาเยอะ
อืม
ก็ XD นะครับวันที่ 2 มีนาคมแล้วก็จ่ายปันผลวันที่ 7 พฤษภาคมนะครับก็อันนี้ค่อนข้างจะเป็นข่าวดีนะครับเพราะว่าจ่ายมาเยอะกว่าที่คาดเพราะตอนแรกนึกว่าน่าจะจ่ายออกมาส่วนหนึ่งแล้วบางส่วนอาจจะเก็บไปเป็นงบลงทุนอะไรแบบนี้แต่คิดว่า เรื่อง Source of Fund เขาก็น่าจะหาจากส่วนอื่นได้อยู่แล้ว
ไม่มีปัญหา ใช่
ใช่ ครับ ก็สำหรับ GULF ก็ Maintain เป็น Outperform Rating นะครับ Target Price ที่ 65 บาท ครับผม
ครับท่านพี่ถามนิดนึง โอเคแต่ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย GULF ก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบ perform ขึ้นมาแบบ40มา61นะครับขนาดอยู่61ยิวยัง5อยู่นะคำถามเลยคือปีนี้เราจะคาดหวังอะไรบ้างหนึ่งคือ เราไม่นับเรื่องปันผลที่แบบจ่ายในอนาคตนะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะแต่ว่า ปีนี้ทันทำ EBITDA growth นะ 15% บวกลบถูกไหม แล้วก็โปรเจกต์ต่างๆเนี่ยคือหมายว่าคนที่จะซื้อ GULF หรือคนที่ถือกันมาอยู่แล้วเนี่ยจะถือต่อเนี่ยปีนี้จะเห็นพัฒนาการอะไรบ้างในเชิงของ การจัดตั้งรัฐบาลในเชิงของค่าไฟในเชิงของ Data Center ในเชิงของอื่นๆที่อาจจะมีเม็ดเงินไปซื้ออะไรเพิ่มเติมแบบนี้ มีอะไรบ้างครับ
เอาเรื่อง project ที่จะเข้าก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวแยกเป็น2ส่วน1คือ
อืม
project ที่จะเข้าในปีนี้นะครับเพราะว่ามันก็จะส่งผลถึงกำไรโดยตรง
อืม อืม ครับ
เนาะ ก็ปีนี้ส่วนใหญ่เป็นพวกRenewable นะครับ
อืม
ก็มีเข้ามาช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยประมาณสัก400กว่าเมก นะครับแต่ว่ามันเข้าแค่แบบครึ่ง quarter อะไรแบบนี้มันยังไม่ได้ contribute เยอะมากเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยก็น่าจะมาช่วย contribution ในช่วง Q1 ต่อเนื่องนะครับเพราะว่ารันเต็มปี ก็คาดว่าคงบวกขึ้นมาประมาณสัก 200-300 ล้านอะไรประมาณนี้นะครับ2คือตัว Data Center เนี่ยก็น่าจะเริ่มเห็น contribution นะครับเพราะว่าเริ่มรันมาตั้งแต่ Q3 ของปี 2025 แต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยมันต้อง ramp up ตัวลูกค้าที่จะเข้ามา install พวกแบบเซิร์ฟเวอร์นะครับเพราะฉะนั้นตัว contribution เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เห็นอะไรมากแต่ว่าในปีเนี้ยมันก็จะเห็นเข้ามาชัดเจนมากขึ้น นะครับ
อืม
3คือตอนกลางปีตัว Jackson ก็จะได้ปรับค่าไฟขึ้นอีก นะครับอันนี้น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเขาประกาศมาล่วงหน้านะครับก็จะขึ้นจาก
อืม
ผมจำเลขไม่ได้ประมาณ200ปลายๆ US ดอลลาร์ขึ้นมาเป็น300กว่านะครับก็คิดว่ากำไรน่าจะขึ้นมาอีกประมาณสัก600ล้านบาท
อืม
ต่อปี นะครับ
อืม
ก็อันนี้เนี่ยจะเข้ามาตอนช่วงกลางปี นะครับนอกนั้นก็จะมีเรื่อง Gas Saving ที่เป็น shift เอา LNG เข้ามานะครับตรงนี้ก็จะ save ค่าแก๊สตรงนี้ปีหนึ่งก็ได้ประมาณ น่าจะ500-600ล้านอยู่
อืม
นะครับตรงนี้ก็เข้ามาช่วยแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นมาจาก InTouch ที่ InTouch ก็forecast กำไรโตเยอะเหมือนกัน ครับก็อันนี้จะเป็นเรื่องของ
อืม
Growth ของปี 2026 ของ GULF ในปีนี้ นะครับส่วน เรื่องที่อาจจะเป็น potential upside ผม มีอยู่2ส่วนส่วนแรกคือ ถ้าเรารวม value ของ KBank เข้าไปเนี่ยก็จะเป็น upside ขึ้นมา ส่วนหนึ่ง นะครับซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้รวม ก็ตอนนี้ GULF ถือ KBank อยู่ประมาณสัก10% ละ นะครับ ก็ถ้าคิดเป็น value ก็คงประมาณสัก
อืม
40,000 กว่าล้าน
อืม
ซึ่งถ้าหารต่อหุ้นก็ประมาณสัก2บาท3บาทอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งอันนี้เรายังไม่ได้รวม2คือว่าพอรัฐบาลใหม่มาเนี่ยเราก็คาดหวังว่า
โอเค
คงผลักดัน PDP ใหม่ออกมานะครับไทม์ไลน์ยังไม่รู้แต่ผมคิดว่าเขาคงพยายามเอาให้เร็วที่สุดแหละ นะครับซึ่ง PDP ใหม่สิ่งที่คาดการณ์กันก็คือ1อาจจะมีเรื่องการ คือ PDP เก่าเนี่ยมันเน้นไปทางด้าน renewable เสียเยอะนะครับแต่ว่าพอตอนหลังเนี่ยเริ่ม
อืม
realize ได้ว่าเฮ้ยความจริง base load ก็สำคัญต่อ
อืม
เรื่องของ stability ของ สถานการณ์พวกระบบไฟฟ้านะครับโดยเฉพาะถ้าพวก Data Center เข้ามาเยอะๆอย่างเงี้ยซึ่งมันกินไฟเยอะแล้วก็รัน24ชั่วโมงเงี้ยคือยังไงก็ต้องใช้ base load base load ก็คือโรงแก๊สโรงถ่านหินนะครับเพราะฉะนั้น อาจจะมีโอกาสที่โรงไฟฟ้า SPP หรือ IPP ที่หมดอายุไปหรือกำลังจะหมดอายุเนี่ยในอนาคต3ปี5ปีข้างหน้า อาจจะมีการพิจารณาต่ออายุได้เป็น case by case นะครับ
อืม
อาจจะต่อกับ ภาครัฐไหมหรืออาจจะเป็น direct PPA ให้กับ Data Center แต่ว่าจะเคสใดเคสหนึ่งก็มองเป็นบวกอยู่ดี นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคิดว่าตัวที่จะได้ประโยชน์GULF ก็อาจจะได้ในแง่ที่ว่าถ้ามี Data Center มาลงแล้วก็จะมาซื้อไฟจากโรงไฟฟ้าบางโรงอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้โดยเฉพาะพวก Renew นะครับส่วนอีกตัวที่ก่อนหน้านี้อาจจะพูดไปแล้วคือ GPSC เพราะว่ามันมีโรง SPP ที่ หมดอายุแล้วก็กำลังจะหมดอายุเนี่ยอยู่บ้างนะครับซึ่งถ้าได้ต่ออายุก็อาจจะเป็น upside ได้ครับ
โอเคได้ครับนั่นก็คือภาพรวมของตัว GULF นะครับก็ยัง maintain outperform นะครับราคา upside 65 นะครับแต่อย่างที่บอกก็คืออาจจะยังไม่ได้รวม potential upside บางอย่างที่ทันเขาพูดมานะครับแต่ก็เอาง่ายๆนะครับใครที่มีอยู่นะครับผมเชื่อเขาว่าเป็นอีกหนึ่งหุ้นที่ let profit run ละกันนะครับแล้วก็คือถ้าจะ switching เนี่ยยังไม่ได้เห็นตัวไหนที่แบบมีความแข็งแกร่งพร้อมกับความที่เป็น defensive พร้อมกับความเป็น growth แพ็ครวมกันนะครับเหมือนกับตัว GULF นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ stay with GULF ไปก่อนแล้วก็ let profit run ไปนะครับวันนี้ขอบคุณทางทันครับ